สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เปิดชะตาราศีดวงดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์คนชั่วออกจากชีวิตเตรียมตัวรับความปัง เปิดชะตาราศีดวงดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์คนชั่วออกจากชีวิต เตรียมตัวรับความปังการเงินไม่ติดขัดมีใช้ไม่ขาดมือคู่จริงคนรักจริงจะเข้ามา ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักที่ยังอยู่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางต้องระมัดระวัง หมอดวงดีพาโชคเปิดดวงราศีอะไรที่ไม่ดีจะจบลงสิ่งดีๆจะเข้ามาดวงดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์บอกลาเดือนมกราคมที่แสนยาวนานคนชั่วออกจากชีวิตจากนี้จะมีแต่คนดีๆเข้ามาเตรียมตัวรับความปังการเงินไม่ต้องห่วงมีใช้ไม่ขาดมือโดยคนที่เกิดทั้งห้าราศีดวงดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จากที่มกราคมยาวนานมากกว่าจะผ่านพ้นมาเจอปัญหามาไม่น้อยยินดีต้อนรับกุมภาพันธ์ถึงคราวหมดเคราะห์คนชั่วออกจากชีวิตคู่ที่ไม่ใช่คู่แท้คู่ทำลายจะออกไปคู่จริงคนรักจริงจะเข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันดวงการเงินไม่ติดขัดมีใช้ไม่ขาดมือปังสุดๆสำหรับห้าราศีประกอบด้วยราศีกุมราศีมีนราศีกันราศีพฤษภราศีมังกรดวงดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้อะไรที่ไม่ดีจะจบลงสิ่งดีๆจะเข้ามาเตรียมตัวรับความปังการเงินไม่ต้องห่วงมีใช้ไม่ขาดมือขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสาธุสาธุสาธุ